สวัสดีครับ ร้อยแปดพันเก้าเล่าเรื่องยีนส์รีวายกับ Channel ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิล เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง วันนี้ episode ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด หัวข้อเรื่องที่จะเล่าสู่กันฟังในวันนี้คือหัวข้อ Levi's Vintage ผ้า number สอง ออนต่ำกว่าผ้า Double X จริงหรือ ฉบับอัปเดตครับ คือก่อนหน้านี้ผมเคยลงไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ ลงไปแล้วหนึ่งครั้ง แต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันเป็นตอนที่อ่าผมเพิ่งเพิ่งหัดทำ YouTube ใหม่ๆ ก็เลยข้อมูลบางส่วนมันมันยังไม่ไม่เต็มที่ไม่ครบครันอะไรเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยจะมาเล่าซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เป็นฉบับอัปเดตเนื้อหาเพิ่มเติมจากวิดีโอก่อนหน้านั้นน่ะสักสักสักสองปีมาแล้วอะนะฮะอันนั้นมันมันไม่ค่อยอัปเดตแล้วนะครับ มีอัปเดตทีเราก็มาเล่าสู่กันฟังทีหนึ่งนะครับ ก่อนจะไปติดตามชมก็เหมือนเคย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็หลายท่านที่ติดตามชมวิดีโอแล้วก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube นะครับ เพจทางโทษ เพจทางอ่า Facebook นะฮะอ่า ห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิล เอ็กซ์ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ชื่อเดียวกันนี่เลย เข้าไปดูได้นะครับ ใช่ป่าวะจำชื่อเพจตัวเองไม่ได้ <laughs> น่าจะใช่แหละนะครับ น่าจะใช่แหละ ไป เราไปดูเรื่องเกี่ยวกับ Levi's Vintage น้ำหนักผ้า number สอง กับผ้า Double X กัน ว่าจริงไหม ว่ามันต่ำกว่ากันจริงไหมอ่ามาดูแผ่นนี้ครับ แผ่นนี้เป็นใบโฆษณานะฮะใบโฆษณาที่ทำมาจาก Levi's ทำมาโฆษณาเพื่อให้คนซื้อหรือลูกค้าเนี่ยรับทราบข้อมูล ลูกลูกค้าของ Levi's มีทั้งร้านค้าขายปลีกแล้วก็คนใส่ด้วยนะครับ Levi Strauss and Co Copper Rivet ตอนนี้ยังใช้คำว่า Copper Rivet อยู่ฮะมีอะไรบ้างมี Overalls Jumpers แล้วก็ Blouses นะครับอ่า Overall เนี่ยคือพวกกางเกงนั่นแหละ พวกกางเกง Jumper เนี่ยคือชายเสื้อจะยาวกว่าปลายแขน แต่ blouse เนี่ยคือแจ็คเก็ตที่เราใส่ทุกวันนี้ปลายแขนจะยาวกว่าชายเสื้อนะครับ ก็ overalls jumper blouse นะครับ ทั้งสามเกรดเนี้ยตัดผ้าจากเก้าออนซ์เดนิมนี่ไม่ได้หมายความว่าเอาเสื้อเอากางเกงไปชั่งเป็นตัวตัวนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าเขาจะตัดผ้ากว้างหนึ่งหลาคูณหนึ่งหลาแล้วไปชั่งน้ำหนักนะครับแต่สมัยนั้นอย่าลืมนะครับว่าหน้ากว้างของเดนิมมันไม่ถึงหนึ่งหลานะ มันกว้างประมาณยี่สิบเก้านิ้ว ผ้าหนึ่งหลามันน่าจะสามสิบหกนิ้วนะครับ ลองไปหาดู แต่เดนิมมันกว้างแค่ยี่สิบเก้านะ แต่สามารถตัดยาวเท่าไหร่ก็ได้ไงเขาก็ตัดยาวสามสิบหกนิ้วคือหนึ่งหลา หน้ากว้างมันยี่สิบเก้านิ้วนะ อย่าลืมนะ สมัยนั้นเป็นแบบนี้ แต่พอสมัยนี้เขาปรับมาตรฐานใหม่เป็น สามสิบหกคูณสามสิบหก หรือ หนึ่ง หลาคูณหนึ่งหลาไง เพราะฉะนั้นมันจะมีบางช่วงเวลานะที่เขาใช้การปรับ factor ของผ้าแทนทำน้ำหนักผ้าจริงๆนะฮะ วันนี้แค่เล่าให้ฟังเฉยๆแต่ไม่ได้ลงลึกนะครับ โอเค ใช้จากผ้าเก้าออนนะ แค่นี้คำตอบเราก็รู้แล้วว่าเก้าออนอ่ะต่อมาต่อมาให้เห็นว่า Double X number สองและ number สามอ่ะมีมีมีโลโก้มีแบรนด์ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ Original Copper Rivet นะ The Two Horse Brand นี่ Two Horse นี่ Two Horse Brand คืออ่ะยี่ห้อยี่ห้อยี่ห้อม้าสองตัวดึงกางเกงนะครับ ให้ดูกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้ ผ้า Double X ก็ทำจากเดนิมเก้าออนเหมือนกันที่คัดสรรมาแล้วคัดอย่างดีมาแล้วไม่ใช่เดนิมแบบหยิบอะไรมาทำเป็นผ้าที่เขาตั้งใจที่เขาคัดเลือกฝ้ายอย่างดีปั่นทอย้อมอย่างดีนะครับแต่เมื่อทำแล้วน้ำหนักผ้าเก้าออนซ์จากโรงงานแอมอสเคียชนะครับ ส่วนผ้า number สองก็ถูกคัดสรรมาอย่างดีก็เป็นผ้าเก้าออนเช่นกันนี่ผ้าเก้าออนเดนิมเห็นไหมครับผ้า Double X ถูกเย็บด้วยด้ายลินินนะผ้า number สองถูกเย็บด้วยด้าย cotton นะ ใช้เดนิมที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีแต่ผมไม่รู้เป็นวัสดุเดียวกันเป๊ะๆหรือเปล่านะเป็นฝ้ายอะไรเหมือนกันเปล่าแต่ที่เรารู้ว่าต่างกันที่ด้ายที่เย็บนะครับแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งถึงเวลาหนึ่งไม่นานหรอกผ้า Double X ก็เปลี่ยนมาเป็นด้าย cotton เย็บเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยเย็บด้วยลินินกับเย็บด้วยด้าย cotton ด้ายลินินมันจะแพงเหนียวกว่าแต่ว่าพอนานๆไปมันเปื่อยยุ่ยได้ง่ายไงนะแต่พอที่เขาเปลี่ยนที่ที่เขาเปลี่ยน Double X เป็นอ่าด้าย cotton เนี่ยผมไม่รู้สาเหตุนะอาจจะแพงกันแหละ แล้วก็เลยใช้ด้าย cotton ให้มันเหมือนกันทั้งผ้า Double X กับผ้า Number สองเลยมันก็จะได้ง่ายดิน่าจะเป็นแบบนั้นนะส่วนผ้า Number สามอ่ะก็ทำจากเก้าออนเดนิมเหมือนกันแล้วก็เย็บด้วยด้าย cotton เช่นเดียวกันเห็นไหมครับตรงนี้ตอบได้แล้วนะว่าผ้า number สองออนต่ำกว่าผ้า Double X จริงหรือไม่จากกระดาษแผ่นนี้ตอบว่าไม่จริงครับตอบว่ามันเท่ากันทั้ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ number สอง number สามนะฮะแต่มันเท่ากันเก้าออนในช่วงเวลาไหนเอาแค่หนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าสองเจ็ดก่อนนะอ่าหนึ่งแปดเก้าศูนย์ผมนับตอนที่มีหลอดเลยนะไอ้หนึ่งแปดเจ็ดสามผมผมไม่ได้นับเพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่มี number สองไงนะฮะเริ่มมี number สองก็ number สอง number สามก็หนึ่งแปดเก้าศูนย์นี่หนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าสองเจ็ดใช้ผ้าเก้าออนเท่ากันนะครับ ทำไมเป็น หนึ่งเก้าสองเจ็ด เดี๋ยวผมมีคำตอบช่วงช่วงถัดไปนะฮะ คืออย่างนี้ครับ เล่าเสริมนิดนึงว่าสมัยหนึ่งเนี่ยผมผมผมก็เชื่อว่าเฮ้ยผ้า number สองที่มันขายราคาถูกกว่า นะฮะ ผ้า number สองที่มันขายราคาถูกกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่า มันคงใช้ด้ายฝ้ายคนละแบบกันอะไรอะไรเงี้ยทั้งฝ้ายทั้งปั่นคนละแบบกันทำให้ขายในราคาถูกกว่าออนคงต่ำกว่าด้วยละมั้งอ่าเพราะเห็นว่าราคาถูกก็เลยคิดเอาเองว่าเฮ้ย ออนมันคงต่ำกว่าเพราะด้ายมันถูกกว่าอะไรแบบเนี้ยก็เลยคิดว่าอ๋อผ้า Double X นะมัน Double X ไงมันมี Double X มันคงหนักกว่าทนทานกว่าเพราะยุคสมัยนั้นใส่ทำงานนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้น และอีกอย่างหนึ่ง ตอนตอนตอนที่เราอ่ะผมหัดเล่นยีนใหม่ๆอ่ะเวลาเพื่อนเขามีงานกินเลี้ยงอะไรผมก็อาศัยไปดูกับเขานะครับแล้วผมจับกางเกงคนละยุคกันไงกางเกงยุคหกสิบไปเทียบกับผ้า double สองผ้า number สองยุคที่อ่าที่มีสองกระเป๋าแล้วไปจับเฮ้ยมันมีความหนาความบางต่างกันมันคนละยุคกันไงผมก็เลยเอออไปเองว่าอ๋อผ้า Double X มัน มันอะไรอ่ะมันมัน ผ้า Double X อ่ะน้ำหนักมันเยอะกว่าผ้า number สองจริงๆเว้ยแต่นั่นคือผมจับผ้าคนละยุคไปเทียบกันนะครับจริงๆมันเทียบกันไม่ได้นะฮะ และอีกอย่างคือถ้าใครจำได้นะครับ แอล วี ซี ทำสองศูนย์หนึ่ง Double X ป้ายหนังมาใช่ไหม อ่าถ้าใครจำได้นะหนึ่งเก้าสามเจ็ด สองศูนย์หนึ่ง Double X มันเป็นไปได้ไหมที่ที่ว่า ตอนที่เขาเข้าใจผิดอ่ะเขาไปจับกางเกงตัวหนึ่งที่เป็นป้ายหนังป้ายหนังเนี่ยเวลามันหดยับย่นเนี่ย เฮ้ยมันไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยนะ มันก็เฮ้ยเห็นผ้าบางๆหน่อยออนต่ำๆหน่อยเออคงเป็นสองศูนย์หนึ่งมั้งนี่ เพราะถ้าเป็นห้าศูนย์หนึ่งผ้ามันต้องหนาหนักกว่านี้สิอาจจะเข้าใจอย่างนั้นไงนะครับ เป็นไปได้นะที่เขาอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าสองศูนย์หนึ่งมีป้ายหนังนี่และเราก็มาเข้าใจกันว่าอ๋อสองศูนย์หนึ่งมีป้ายหนังตาม แอล วี ซี เลย คือ แอล วี ซี สองศูนย์หนึ่ง ป้ายหนังมันยกเลิกไปแต่มันก็ไม่บอกนายกว่าทำไมเพราะบางคนเขาเลยเข้าใจว่าอ๋อสองศูนย์หนึ่งมีป้ายหนังเขาคงยกเลิกผลิตขายไม่ดีมั้งจริงๆไม่ใช่ครับมันทำผิด แต่มันไม่บอกเราไงเราก็เลยไปเข้าใจว่าสองศูนย์หนึ่งมีป้ายหนังจริงๆ ไม่มีนะครับอาจจะเป็นเพราะรีวายทำผิดไงไปหยิบผ้าคนละยุคมาเฮ้ยเห็นผ้าออนต่ำๆห้าศูนย์หนึ่งไอ้โทษเห็นป้ายหนังออนต่ำๆก็คิดว่า เป็นสองศูนย์หนึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นเพราะว่ายุคนี้หนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าสองเจ็ดเนี่ย เขาใช้ผ้าเก้าออนเท่ากัน คุณจะเอาผ้ายุคนี้ไปเทียบกับผ้าอีกยุคหนึ่งไม่ได้เพราะน้ำหนักมันคนละรูปแบบกันนะฮะอ่ะหนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าสองเจ็ดย้ำไว้ตรงนี้เก้าออนเท่ากันทั้ง สามเกรด ต่อมาอ่ะผมก็ให้ดูตรงนี้ก่อน for over ห้าสิบห้า ปีเนี่ยเมื่อห้าสิบห้าปีที่แล้วเนี่ย years ago เนี่ยนะครับ Levi Stout to Hot Brand Copper Rivet Vest Overalls นะครับทำจากผ้าเก้าออนก็คือคือ Levi เขาจะมีคำว่า for over อะไร for over ยี่สิบ ปี for over สี่สิบ ปี for over ห้าสิบ ปี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะตรงนี้ไอ้เนี่ยก็เป็นคำว่า for over ก็คือที่ผ่านมา ห้าสิบห้า ปีมาแล้วบวก หนึ่งแปดเจ็ดสอง หรือ เจ็ดสาม เนี่ยบวกเข้าไปเถอะก็อยู่ประมาณปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด หนึ่งเก้าสองเจ็ด เขายังบอกว่ายัง made of extra heavy nine ounce นะครับ นี่ Indigo Denim ย้อมนะ นี่นะครับ เก้า ออนครับ หนึ่งเก้าสองเจ็ด ก็ยังใช้ เก้า ออนอยู่นะ ต่อมาแผ่นนี้คือ Levi's Timeline นะครับ ใครเข้าไป YouTube ไป Google นะครับ พิมพ์คำว่า Levi's Timeline นะครับ แล้วก็เลือกดูนะฮะ ดูไอ้ตัวที่มันเขียนว่า Timeline เนี่ย แล้วก็ไล่ดูปีต่างๆว่าเขาเขียนว่ายังไง ให้ดูตรงนี้ครับ หนึ่งเก้าสองเจ็ด ปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด Cone Mills Develop คือพัฒนาผ้าขึ้นมาเป็น สิบ ออน แล้วก็ใส่ด้ายแดงเข้าไปที่เดนิม ตอนนี้มันถูกเฉลยแล้วนะว่าเป็นด้ายสีชมพู <laughs> นะแดงก็แดงไม่เป็นไร ชมพูก็ชมพูไม่เป็นไร มันคลาสสิกดีนะฮะ ปรับผ้าเป็น สิบ ออนแล้ว ทีนี้อยากให้ดู wording นี้ครับ ไอ้คำว่าพัฒนาผ้า สิบ ออน Red Selvage Exclusive คือเฉพาะ ห้าศูนย์หนึ่ง Jeans เดนิมถูกทอด้วยผ้า ยี่สิบเก้า นิ้ว เป็นที่รู้กันว่า Double X ความหมายคือว่า เอ๊ะ ไอ้ Red Selvage เนี่ยมันเฉพาะ ห้าศูนย์หนึ่ง หรือทั้ง Red Selvage และและทั้ง สิบ ออนเนี่ยแค่ ห้าศูนย์หนึ่ง หรือเปล่าวะ ไอ้คำว่า ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยให้ตีความว่ามันคือ Double X นะครับ หมายถึง ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สอง และ ห้าศูนย์สาม ด้วยนะ แล้วก็รวมไปถึงพวก ห้าศูนย์หก ที่เป็นแจ็คเก็ตด้วยนะครับ ให้ให้ตีความหมายว่ามันคือ Double X นะฮะ ทีนี้พอมันใช้คำว่า Exclusive แล้วเนี่ยเฉพาะผ้า Double X แล้ว อ้าว แล้ว สองศูนย์หนึ่ง แล้วก็พวกผ้า โทษ แล้วก็พวกผ้า number สอง และผ้า number สาม อ่ะ มึง สิบ ออนด้วยเปล่าวะ ผมเคยบอกว่า ผมเคยพลาดไปนิดนึงลืมเอะใจนะครับว่าผมไปตีความว่า หนึ่งเก้าสองเจ็ด เขาปรับผ้าเป็น สิบ ออนทั้งผ้า Double X และผ้า Number สอง แล้วก็ผ้า Number สาม ผมไปตีความอย่างนั้นมาช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แต่พอมานั่งอ่านไปอ่านมา เฮ้ ไปเจอข้อมูลเพิ่มขึ้น ไอ้ห่าเราพลาดหรือเปล่าวะ มันอาจจะเพิ่ม สิบ ออน แล้วก็ใส่ด้ายแดงเฉพาะ ห้าศูนย์หนึ่ง ไอ้ตัวผ้า Number สอง กับ Number สาม แล้วก็ สี่ศูนย์หนึ่ง อะไรพวกนี้อาจจะใช้ได้อีกสีหนึ่ง แต่มันเป็น สิบ ออนหรือเปล่าวะ มันอาจจะเป็น เก้า ออนเหมือนเดิมก็ได้นะครับ ตรงนี้ต้องไปตีความนะ นี่ผมโน้ตไว้เนี่ย สิบ ออนเฉพาะผ้า Double X เท่านั้น ผมมีมีใส่ question mark นะ ไปช่วยกันคิดไปช่วยกันหานะครับ อย่าเชื่อผมนะฮะ คนเล่นยีนมือใหม่ต้องเล่นสองทางนะ คือฟังจากเขาเล่ามาอ่านหนังสืออ่านตำราจากรีวายให้มา และไปค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับ มันมันต้องเล่นสองทางแบบนี้ ทิ้งคำถามไว้นะ มัน สิบ ออนเฉพาะ ห้าศูนย์หนึ่ง หรือเปล่า แล้วก็ สองศูนย์หนึ่ง นะ ใช่ สิบ ออนไหมนะครับ อ่ะ ต่อมา อันนี้เป็นโฆษณาจากเป็นร้านค้าขายปลีกนะครับ ในชื่อร้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย Lawrence Street เนี่ย เดนเวอร์ อยู่ โคโลราโดเนี่ยร้านเขาตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อร้านอะไรไม่รู้แหละนะดูจากใบโฆษณานี้เขาบอกว่าตรงนี้ใช้ Hidden Rivet แล้ว แต่เสือกยังไม่มี Red Tab นะ ไม่รู้ ร้านค้าขายปลีกมันคงไม่ได้เก็บ detail อะไรขนาดนั้น นี่ใช้ Hidden Rivet และแสดงว่า หนึ่งเก้าสามหก หรือ หนึ่งเก้าสามเจ็ด ขึ้นไปนั่นแหละ แล้ว อ่าเขาบอกว่าไง อ่ะ ดูนะครับ ดูมุมขวาตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะดึงภาพให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ป้ายหนัง number หนึ่งคุณภาพระดับหนึ่งคือป้ายหนังเนี่ย เป็น value added ไง คือเพิ่มคุณค่าไปไง ว่าเอ้ย อะไรที่เป็นป้ายหนังนี่แสดงว่าแหมมัน top form นะ เออ มัน top นะ ตัว top เลย อ๋อ นี่เขาบอกเลย concealed rivet คือมีมีเป๊กหลังซ่อนแล้วนะครับ ก็ หนึ่งเก้าสามหก ขึ้นไปแหละใบโฆษณานี้ เขาบอกว่า special woven นะครับ ถูกทอด้วยผ้า สิบ ออนซ์ อ่า หนึ่งเก้าสามหก เนี่ย มี สิบ ออนซ์แล้ว เมื่อกี้ไทม์ไลน์บอก หนึ่งเก้าสองเจ็ด ปรับเป็น สิบ ออนซ์นะฮะ อันนี้ หนึ่งเก้าสามหก ก็พิสูจน์แล้วว่า เฮ้ย เขาปรับขึ้นจริงเว้ย Blue Denim นะฮะ Blue Denim สิบ ออนซ์ แสดงว่าปรับจริงนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเอากางเกงหลังปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด เนี่ย ผ้า หนึ่งเก้าสองเจ็ด เนี่ย ไปเทียบกับ สองศูนย์หนึ่ง เฮ้ย น้ำหนักผ้ามันไม่เท่ากันแล้ว แม้กระทั่งไปเทียบกับ ห้าศูนย์หนึ่ง ด้วยกันเองก็ไม่เท่ากันแล้วนะครับ เพราะ หนึ่งเก้าสองเจ็ด ปรับเป็น สิบ ออนซ์ แต่ ห้าศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้าสองเจ็ด ถอยหลังไปถึง หนึ่งแปดเก้าศูนย์ มันแค่ เก้า ออนซ์ ต่อมาแจ็คเก็ต พวก jumper พวกแจ็คเก็ตอะไรด้วยนะฮะ สิบ ออนซ์ เห็นไหมแจ็คเก็ตก็เป็น สิบ ออนซ์ แต่สิ่งที่อยากให้ดูตรงนี้ครับ ดูทางขวามือนี่เป็นผู้หญิงนะครับ Levi for Ladies นะฮะ อ่า Lady Levi เนี่ยเป็นที่รู้กันว่ามันมาในปี หนึ่งเก้าสามสี่ นะ มาเป็น สี่ศูนย์หนึ่ง ก่อน แล้วก็ระยะหนึ่งก็ปรับมาเป็น เจ็ดศูนย์หนึ่ง ผมไม่มั่นใจว่า เจ็ดศูนย์หนึ่ง ถูกถูกปรับในปีไหนนะ แต่มันปรับก่อน หนึ่งเก้าสามหก แหละ คือ หนึ่งเก้าสามหก อ่ะมี เจ็ดศูนย์หนึ่ง แล้วอ่ะนะฮะ ไม่รู้ปีไหน ทีนี้สิ่งที่อยากให้ดู ขยายนะครับ ผมขยายความภาพ อ้าว อันนี้ลืมไฮไลท์ เก้า ออนซ์ไหม แจ็คเก็ต zipper jacket ก็คือแจ็คเก็ตตัวเนี้ยนะครับ เป็น zipper jacket เนี่ย ใช้ผ้า เก้า ออนซ์ อ้าว แต่ของผู้ชายปรับเป็นทางซ้ายมือนะฮะ สิบ ออนซ์ แต่ของผู้หญิงยังใช้ เก้า ออนซ์ อ่ะ ลองไปดู overall กันมั่งนะครับ ไอ ไอ number สี่สามสาม อะไรพวกเนี้ย สี่สามหก เนี้ยเป็นรหัสค้าขายของของร้านค้าปลีกนะครับ เขาเขาเขาสั่งเขาสั่งกางเกงจากรีวายนู่นไป นู่นนี่นู่นนั่นไป และไปลงขาย แล้วก็ใช้รหัสตามร้านค้าของเขานะครับ ใช้รหัสตามร้านค้าของของผู้ขายปลีกนะ ไม่ใช่รหัสของรีวายนะฮะ ตรงนี้เป็นของร้านค้า ต่อมาอ่ะมาดู West Overall นะครับ number สี่สามสาม มันก็คือ สี่ศูนย์หนึ่ง หรือ เจ็ดศูนย์หนึ่ง นั่นแหละนะ ใช้ผ้าอะไร เก้า ออนซ์ อ้าว เก้า ออนซ์ Sanforized นะครับ เออ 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 จะบอกว่า เฮ้ย แสดงว่าแม่งผ้า สิบ ออนซ์ มันมีเฉพาะผ้า Double X สิ ผ้า number สอง number สาม แม่งมีโอกาสยังเป็นเก้าออนอยู่สูงมาก ถูกไหมถ้าดูจากตรงนี้นะ ถ้าถ้าไอ้ร้านค้าเนี่ยแม่งไม่ทำอะไรเพี้ยนๆเนี่ยข้อมูลนี้น่าจะถูกนะครับ ทีนี้ผมพยายามไปเปิด price list ในหนังสือที่มีอ่ะเวลาอ่าตอนมันเขียนเก้าออนนะมันเขียนหมดเลยนะว่าทั้งสามเกรดใช้เก้าออน แต่พอขึ้นไปสิบออนปุ๊บใน price list ต่างๆ ไม่ระบุเลยนะว่าเป็นสิบออน ก็คือผมไม่ก็เลยแยกไม่ออกไงว่าเฮ้ยตกลงอันไหนสิบอันไหนเก้าคือมันไม่เขียนเลยไง มันก็เลยคิดว่าเท่ากันมั้ง ตรงนี้ย้ำก่อนว่าผ้า Double X ขึ้นเป็นสิบออน แต่ผ้าที่ไม่ใช่ Double X เป็นเก้าออนเอออ่ะต่อมาอันนี้ให้ดูเขาเรียกว่า guarantee ticket นะฮะ ให้ดู guarantee ticket คือเนื่องจากว่าถ้าไปถ้าถ้าไปทำแยกเป็นคนละใบเนี่ยมันเปิดลำบาก มันจะเปรียบเทียบลำบากผมเอามาต่อกันเลยนะครับหนึ่งเก้าสองสองนี่ for over ห้าสิบ ปี เห็นไหมครับ เมื่อกี้เมื่อกี้รูปก่อนหน้านั้นมันเป็น for over อะไรอะห้าสิบห้า ปีนะห้าสิบห้า ปีคือ หนึ่งเก้าสองเจ็ด ตอนนั้นก็ยังเก้าออนอยู่ เพราะฉะนั้น หนึ่งเก้าสองสอง นี่ก็ยังต้องเก้าออนอยู่เห็นไหมครับนี่เก้าออน ต่อมาข้ามมาเลย สิบ ปีจาก ห้าสิบ ปีเป็น หกสิบ ปีอ่าหกสิบ ปีเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งเก้าสามสอง เปลี่ยนเป็น สิบ ออนแล้ว แต่ต้องบอกก่อนนะครับ ระหว่าง for over ห้าสิบ ปีกับ for over โทษเดี๋ยว for ไว้ใช้ใช้ปากกาสีดีกว่าอ่า for over ห้าสิบ ปี แล้วเมื่อกี้รูปเมื่อกี้คือ ห้าสิบห้า เนี่ย ตรงเนี้ยมันยังเป็น เก้า ออนอยู่ แต่ระหว่างจากห้าอ่า for over ห้าสิบห้า ปีมาถึง หกสิบ ปีเนี่ยนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันเป็น สิบ ออนแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าระหว่างทางตรงเนี้ยมันเปลี่ยนปีไหนนะครับ เราไม่รู้ว่าเปลี่ยนปีไหน แต่เข้าใจว่าเปลี่ยน หนึ่งเก้าสองเจ็ด เนี่ยตามที่ตามที่รีวายบอกไว้นะฮะเพราะเนี่ยสิบ ปีกับกับกับ ห้าสิบ ปีเนี่ยมันห่างกันไงนะฮะตรงนี้เปลี่ยนเป็น สิบ ออนแล้ว แต่ก็พอจะทราบคร่าวๆว่ามันเปลี่ยนปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด นะครับ ทีนี้จนกระทั่งไปถึง หนึ่งเก้าห้าสอง เนี่ย for over แปดสิบ ปี เขาก็ยังใช้ สิบ ออนอยู่ ต่อมาพอไปถึงประมาณปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด เขาเปลี่ยนเป็น Top Weight Denim แล้วครับ ไม่บอกว่าเท่าไหร่นะ แสดงว่ามากกว่า สิบ แต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่นะครับมันจริงๆมันมีที่มาที่ไปนะเนี่ยช่วงระหว่างช่วงระหว่าง หนึ่งเก้าห้าสอง เนี่ยที่ที่ที่ยังใช้ สิบ ออนอยู่เนี่ย จริงๆจริงๆ พอใบนี้ออกมา for over แปดสิบ เนี่ยมัน หนึ่งเก้าห้าสอง นะ มันก็ใช้ไปเรื่อยอ่ะพอ หนึ่งเก้าห้าเจ็ด เฮ้ย มันเปลี่ยน ก็เลยไม่มั่นใจว่าจริงๆ มันเปลี่ยนปี หนึ่งเก้าห้าหก หนึ่งเก้าห้าห้า อะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอครบรอบ ห้า ปีค่อยทำไอ้ตัวนี้ออกมา หรือเป็นเพราะว่ามันเปลี่ยนเป็น Top Weight Denim Denim ในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด มันจึงทำตัวนี้ออกมา แต่ผมก็กะประมาณว่าเนี่ย หนึ่งเก้าห้าหก หนึ่งเก้าห้าเจ็ด เนี่ยมันเปลี่ยนน้ำหนักนะฮะ ก็เลยทำเป็น for over แปดสิบห้า ปีออกมา หนึ่งเก้าห้าเจ็ด นะครับ ตรงนี้เป็นป้าย อ่า เป็นป้ายประเก็นแล้วนะฮะ เป็นป้ายประเก็นแล้ว ทีนี้ให้ดูนิดนึง ไอ้ top weight denim เนี่ยเดนิมเนี่ยเราเราตรงเนี้ยเขาไม่บอกว่ากี่ออนนะ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอก ให้ดูตรงนี้นึงก่อนจะไปดูน้ำหนักว่ามันไอ้ top weight denim มันกี่ออนกันแน่ ให้ดูตรงตรงนี้นิดนึงครับว่านี่เป็นโฆษณาของลีนะฮะลีลีคาบอยถ้าตัว E เล็กเอียงแบบเนี้ยยังไม่ถึง World War ทู นะครับ พอช่วงสงครามโลก E เขาถึงจะเปลี่ยนเป็นเป็นเป็นตรงแบบนี้ ถ้าเอียงแบบเนี้ยก็จะจะเป็นช่วงก่อน World War ทู นะเขาบอกผ้าอะไร นี่ สิบเอ็ด ออนครึ่งเลยเกทับรีวายแม่เนี่ยดูดูดูลักษณะปีกนกยังมีอยู่นะครับ แสดงว่ายังไม่ถึง หนึ่งเก้าสี่สาม นะเขาเกทับเลยว่า สิบเอ็ด ออนครึ่งอ่ารีวายแค่ สิบ ออนนะ <laughs> นะครับ การตลาดเขาเจ้มจนจริง อ่ะนี่หนังสือญี่ปุ่นเขาบอก หนึ่งเก้าสามเก้า ส่วนอันนี้นี่ที่ผมวงสี่เหลี่ยมไว้ number หนึ่งคือก็เป็นลีเหมือนกัน สิบเอ็ด ออน New Improved Brand Lee Riders New Improved Brand Lee Riders นะครับเขาปรับปรุงใหม่หมายว่า สิบเอ็ด ออนเนี่ยในปีไหนก็ไม่รู้ หนึ่งเก้าสามเก้า เขาก็ยังใช้อ่าสิบเอ็ด ออนอยู่เนี่ยนี่อันนี้กับอันนี้แผ่นเดียวกันนะที่ที่ที่ครอบรูปมา สิบเอ็ด ออน denim copper rivet เนี่ยใช้ rivet ทองแดงเหมือนกัน ไปดูเอาเองแล้วกัน อ่า E ตัวนี้ก็นี่นี่ E ตัวนี้ก็ก่อนสงครามโลกเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูสาเหตุที่พอจะเดาได้ว่าผ้าไอ้ top weight denim ของมันเนี่ยกี่ออนซ์กันแน่ ดูจากตรงนี้ครับ อันนี้เป็นกางเกง ห้าห้าศูนย์ Z X X Vintage นะครับ เป็นเกงขาสั้น เห็นไหมฮะ มันมีเฉพาะ ยี่สิบเก้า มีเฉพาะ ยี่สิบเก้า ตรงนี้นะครับ เพราะ ห้าห้าห้าหนึ่ง เป็นเกงขายาว ห้าห้าศูนย์ เป็นขาสั้น ความยาวเลยไม่มี นี่ เขาเขียนตรงนี้ก็กว่า สิบสี่ ออนนะนี่ ผมก็เลยเดาว่า อ๋อ ไอ้ที่มาเขียน top weight ก็คือ สิบสี่ ออนนะครับ คือ คืออธิบายเสริมนิดนึง อันนี้นอกเรื่องเลยนะ สมัยก่อนนะ เอ้า เกิดอะไรขึ้นวะ สมัยก่อนนะครับ ผ้ามันหน้ากว้างอย่างนี้เนาะ สมมติ สมมติวาดผ้า ฟ้าบ และอันนี้ก็เป็นม้ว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 น อ่า อุ้ย อ่า เป็นม้วนม้วน ผ้าอย่างนี้ ผ้าตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มันยี่สิบเก้า นิ้ว ตรงเนี้ย เนื่องจากผ้ามันเป็นม้วนยาวเป็นร้อยๆหลาเลย คุณสามารถตัดมาเลยได้ สามสิบหก นิ้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดขออภัยนะครับ สามสิบหก นิ้วมันคือหนึ่งหลา หลาลอลิงลอเรือปะ ไม่เป็นไร ขออนุญาตขอผิดขออภัยแล้วกันนะครับ ทีนี้คุณดูสัดส่วนตรงเนี้ยนะครับ เห็นไหม มันไม่ถึงหนึ่งหลา ยี่สิบเก้า นิ้วอะ สามสิบหก ยี่สิบเก้า นิ้วส่วน สามสิบหก อ่ะ มันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ มันประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ยีนก่อนก่อนสงครามโลกน่ะ ถ้าน้ำหนักที่เขาตัดมาตัดความยาวหนึ่งหลา แต่หน้ากว้างมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นที่บอก สิบ ออน สิบ อะไรพวกเนี้ย มันเป็นการน้ำหนักผ้าของเขาจริงๆนะ แต่พอถึงยุคยุคหนึ่งพอเริ่มเข้าสู่สงครามโลกอ่ะ ลีวายตัดผ้าให้ทหารด้วย วิธีการหน่วยนับจึงต้องเปลี่ยน ต้องมีวิธีการปรับน้ำหนักอะไรให้มันมีลายลักษณ์อักษรกันเลยนะครับ แต่ว่าผมก็ยังอ่านก็เข้าใจอยู่ในระดับหนึ่งแหละ แต่ก็ยังไม่แม่นเป๊ะๆนะครับ เขาก็เลยมีการ transfer คูณค่า factor เข้าไปนะฮะว่าเฮ้ยถ้าคุณตัดผ้าหน้ากว้าง ยี่สิบเก้า นิ้วคูณ สามสิบหก นิ้วออกมาเนี่ย สมมติว่ามันได้ สิบเอ็ด ออนนะ แต่ไอ้สิบ แต่ไอ้หน้ากว้างตัวนี้มันแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วคุณก็ถ้าถ้าถ้า สิบเอ็ด ออนเนี่ยมันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ เขาก็คูณ factor อะไรเข้าไปนะครับ ไปเทียบบัญญัติไตรยางศ์ไม่ยาก มันก็จะกลายเป็นอาจจะเป็น สิบสอง นิ้ว เอ้ย สิบสอง ออนกว่าๆ หรือ หรือเกือบ สิบสี่ ออนอะไรแบบนี้นะฮะ ไปคูณเอา เพราะฉะนั้นในปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด น่ะ อันนั้นเขาปรับผ้าจริงๆ เขาปรับผ้าจริงๆ แต่พอเข้าสู่ช่วงสงครามโลก เขาไม่ได้ปรับน้ำหนักผ้าแบบเอาผ้าจริงๆไปทอให้หนาขึ้นนะครับ ไม่ใช่ เขาใช้วิธีคูณ factor เอานะฮะ ก็นี่เลย จนกระทั่งว่ากลางยุค ห้าสิบ น่ะ ผ้ามัน มัน มันยาวขึ้น ผมรู้สึกจะยาวเป็น สี่สิบสอง นิ้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ ไอ้โทษผ้ามันกว้างขึ้น ถ้าผมจำไม่ผิดมันน่าจะเป็น สี่สิบสอง นิ้ว ทีนี้แหละ มันถึงสามารถตัด สามสิบหก คูณ สามสิบหก ได้ ไอ้ตรงนั้นแหละ น้ำหนักผ้าถึงจะเป๊ะจริงๆแล้วตรงนั้นนะครับ มันก็คือน่าจะใกล้เคียงกันแหละ สิบสี่ ออนนะฮะ น่าจะประมาณ สิบสี่ ออนคือตรงนี้นะครับ อันนี้เล่าเสริมแต่ไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับ โอเค กลับไปสรุปกันนิดนึง จากเดิมที่ผมเคยเข้าใจว่าผ้า number สอง ออนต่ำกว่า number หนึ่ง หรือผ้า double X นะครับ เคยเข้าใจอย่างนั้นตอบว่ามันเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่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 ผมเข้าใจผิดนะฮะ เมื่อถ้าถ้าเป็นในช่วงปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสองเจ็ด ผ้าทั้งสามเกรดมันน้ำหนักเท่ากันนะครับ แต่พอเลย หนึ่งเก้าสองเจ็ด ไปแล้วปุ๊บ เราผมชักสงสัยแล้วว่าเอ้ย มันปรับผ้าเป็น สิบ ออนเนี่ย ปรับเฉพาะผ้า Double X อย่างเดียว และ Number สอง Number สาม อ่ะ ปรับไหม แรกๆผมเข้าใจว่าปรับขึ้นทั้งหมดนะครับ เพราะแต่ไปไปมาเนี่ย ผมผมหาข้อมูลไม่เจอไง เฮ้ย ไอ้กางเกงผ้า Number สอง Number สาม เนี่ย มันมันไม่ค่อยมีใครเก็บของใหม่ให้เห็นว่ามีมี ticket อะไรบอก การันตี ticket อะไอ้แผ่นขาวๆสี่เหลี่ยมที่ผมให้ดูเมื่อกี้อะแปะไปไหม มันจะได้เห็นเลยไงว่า เฮ้ย มึงเก้าออน สิบ ออนปรับเป็น สิบ ออนจริงแบบนั้น ซึ่งไอ้การันตี ticket อะมันมันใช้สำหรับเกงที่แบบเป็นผ้าเกงป้ายหนังไง เกงป้ายหนังอะไรแบบนั้นถึงจะมีนะครับ มันก็เลยเป็นคำถามคาใจอยู่ว่า เฮ้ย มันปรับเฉพาะ ห้าศูนย์หนึ่ง Double X ไหม แล้วพวกผ้า number สอง number สามอ่ะมันไม่ปรับเหรอนะฮะต้องไปดูต้องไปดู เจ็ดศูนย์หนึ่ง เมื่อกี้เนี่ยเขายังใช้ผ้าเก้าออนเลยทั้งทั้งที่ผ้าอื่นมันเป็นสิบออนไปแล้วนะครับฝากคำถามให้คิดตกลงปรับสิบออนอ่ะปรับเฉพาะห้าศูนย์หนึ่งและ number สอง number สามปรับด้วยไหมอันนี้ผมไม่ชี้โพงว่ามันปรับไม่ปรับนะครับเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะผิดกันไปใหญ่เพราะวิดีโอเนี่ยมันไม่เหมือนเอกสารที่เขียนทางทางทางอะไรอะทาง Facebook ไงมันจะไปแก้เนื้อหาได้แต่วิดีโอพอพูดแล้วว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยมันแก้ยากนะครับนะแต่ให้ดูจากอันนี้แล้วกันเนี่ยอ่ะผู้ชายปรับเป็นสิบแต่ของอันนี้ไม่ปรับนะฮะไม่ปรับอย่างว่าแล้วครับวิดีโอมันแก้ไขลำบากลงไปแล้วเนี่ยมันสื่อสารออกไปแล้วมันมันตัดต่อยากกลับมาทำใหม่คนไม่ค่อยดูแล้วเพราะเห็นว่าของเดิมนะครับเพราะฉะนั้นยืนยันแค่ว่าหนึ่งแปดเก้าศูนย์ถึงหนึ่งเก้าสองเจ็ดน้ำหนักมันเท่ากันแต่หลังจากนั้นหนึ่งเก้าสองเจ็ดไปแล้วมันเท่ากันทั้งสามเกรดไหมตอบไม่ได้ไปหาข้อมูลกันและในอนาคตมีข้อมูลและจะมาบอกครับอ่ะวันนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับร้อยแปดพันเก้าเล่าเรื่องยีนส์ลีวายฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหัวข้อเรื่องอ่าผ้า double สองออนต่ำกว่า double X จริงหรือจริงในบางยุคนะครับมั้ง <laughs> ไปละสวัสดีครับ